ชีวิตไม่มีใครรู้ว่าจะยาวนานแค่ไหน บางคนจากไปทั้งที่ยังไม่ได้เตรียมใจ ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนที่สุด หากเราเผลอใช้ชีวิตไปวันๆ อย่างประมาท วันหนึ่งอาจเหลือเพียงความเสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งสำคัญ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความประมาทคือทางแห่งความตาย แต่ความไม่ประมาทคือทางแห่งความเป็นอยู่ หมายถึงการมีสติ รู้คุณค่าของเวลา ไม่ผัดวัน ไม่ผลัดความดีออกไป เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสที่จะสร้างบุญและความหมายให้ชีวิต ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราได้ทำสิ่งที่ควรทำหรือยัง ได้บอกรักคนที่รักหรือยัง ได้ให้อภัยหรือยัง เพราะทุกอย่างอาจสายเกินไป หากมัวแต่ผัดผ่อน การไม่ประมาทไม่ใช่การวิตกกังวล แต่คือการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า มุ่งทำสิ่งดีในปัจจุบัน เพื่อให้วันพรุ่งนี้ แม้จะมาหรือไม่มา เราก็ไม่เสียใจ อย่าปล่อยเวลาไหลผ่านอย่างเปล่าประโยชน์ จงใช้มันเป็นของขวัญ แล้วชีวิตจะเต็มไปด้วยคุณค่าและความสงบใจ